สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องน้านิดคนเลี้ยงแมงนะคะ อัปเดตการเลี้ยงจิ้งหรีดกันต่อ หลายท่านที่ถามนี่เข้ามาว่าตอนนี้เลี้ยงอะไรอยู่บ้าง ตอนนี้ในฟาร์มของนิดเอง 100% จะเป็นการเลี้ยงจิ้งหรีดนะ ก็จะมี2สายพันธุ์ ก็เป็นจิ้งหรีดทองดำตามที่เพื่อนๆเห็นในภาพเนี่ย ปีกเขาจะเป็นสีดำหมดเลย แล้วก็เป็นจิ้งหรีดผสม ปีกเขาก็จะเป็นผสมอมดำอมแดง ซึ่ง อันนี้ออกตลาดแล้วไปขายดูนี่ จิ้งหรีดดำนี่ดำหมดเลยนะเพื่อน เขตนิดเองน่ะ บางทีเขามองไม่ออกเลยว่าเป็นตัวอะไร เขตนี้เองก็จะเน้นไปทางผสม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเอามาตัดชิด ก็เลยจะเลี้ยงเป็นทองดำ แล้วก็เลี้ยงเป็นผสม โดยทองดำเนี่ยจะเปอร์เซ็นต์น้อย เช่นรอบนั้นลง10บ่อ ก็จะเป็นผสมสัก8 อีก2บ่อก็เป็นดำ เนื่องจากจะเอามาตัดชิด แล้วก็เวลาขายเนี่ย ตัวดำล้วนแหละ ดูไม่สวยเพื่อน แล้วก็เนื้อมันจะหยาบ ก็จะเน้นไปทางผสม ผสมพอวางกับดำคู่กันแล้วอ่ะ สวย ชวนซื้อ ใครผ่านไปผ่านมา ก็อดแวะไม่ได้ นี่เหตุผลส่วนตัวนี้นะ ก็เลยชอบเลี้ยงผสมมากกว่า สำหรับเพื่อนๆที่กำลังศึกษาหาความรู้แล้วก็เข้ามาดูคลิปของนิด เราจะเลี้ยงอะไรดี จริงๆอันนี้แนะนำเลี้ยงจิ้งหรีด ทองดำหรือผสมได้หมด เนื่องจากว่าระยะเวลาเขาสั้น พอระยะเวลาสั้น ระยะที่เราเลี้ยงอ่ะ บางทีเราดูมาหลายคลิปของน้านิด หรือดูหลายๆท่านที่เพิ่นแชร์ในเรื่องของการเลี้ยงไว้ แล้วลองไปเลี้ยงเองดูเนี่ย ความต่างมันจะเห็นได้ชัดเลย มันเหมือนเราอ่านหนังสือ เช่น อ่านหนังสือเรื่องขับรถยังไง วิธีการขับรถทำยังไง แต่พอเราไปลองขับจริงมันก็เป็นอีกแบบนะคะ เหมือนกันกับการเลี้ยงจิ้งหรีด เราฟังน้านิดพูดเนี่ย คิดว่า เอ้ย ลงมือทำมันง่ายแล้วล่ะ พอไปทำจริงๆ จิ้งหรีดจะเป็นครูอีกชั้นหนึ่งให้เรา เขาจะสอนเราไปด้วย เราจะเจอปัญหาที่ คนใหม่ๆทุกคนต้องเจอ แล้วเราก็จะเข้าใจว่า อ้อ ที่น้านิดพูดมันเป็นประมาณนี้ มันจะเห็นภาพได้ชัด ฉะนั้นใครที่สนใจในเรื่องของการเลี้ยงจิ้งหรีด อย่าลังเล อาชีพนี้แนะนำเนื่องจากลงทุนน้อยเพื่อน ความเสี่ยงต่ำ ขาดทุน ก็ไม่มากอ่ะ มันไม่ทำให้เราล้มละลายได้นะคะ แล้วก็ที่จะไปได้ดีสุด เป็นทั้งคนเลี้ยงและคนขาย จะดีมาก เลี้ยงเอง ขายเอง ต้นทุนมันต่ำ พอขายเองได้กำไรมันสูง เราเป็นทั้งผู้เลี้ยงและผู้ขายเนี่ย อาชีพเนี่ยจะไปได้ ทุกๆอาชีพก็ยังไปได้ ถ้าเราทำตลาดเองได้นะคะ ถ้ายังไม่มั่นใจอย่าไปลงทุนเยอะ อย่าไปทำเยอะบ่อ ลองสัก 1-2 บ่อก่อน เราขยายทีหลังอ่ะ มันไม่สาย ขยายได้อยู่แล้ว รอบคอบไว้เป็นดีนะคะ